สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Aerox ครับ155ตัว R ครับผมตัวนี้ รถบ้านมือเดียว สีก็ยังสวยอยู่นะครับคันนี้ถือว่าสวยใสนะครับรถใช้รักษา เครื่องดีศูนย์ดี ขี่ปล่อยมือได้ ตรวจสอบให้หมดแล้วครับไม่มีล้มชนหนักแน่นอนครับผม แต่ชุดสีก็มีริ้วรอยบ้างนะครับมีรอยเบียดรอยอะไรนิดหน่อยแต่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะเก็บให้นิดหน่อย โช้คเดิมนะครับผม โช้คเดิมท่อเดิม ป้ายกทม ชุดข้างนี้ก็ตรวจสอบให้หมดแล้วครับเม็ดเปลี่ยนให้เลยนะครับเม็ดสายพานสภาพยัง 80% นะครับ น้ำมันเครื่องเฟืองน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อย ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลย เครื่องดีศูนย์ดี ใต้เบาะ สวยอยู่ครับผม ให้ดูไมล์เลยนะครับ 28,528 ครับผม ใช้จริงก็อาจจะมากกว่านี้หน่อยนะครับ เครื่องดีศูนย์ดีครับผม อันนี้เปิดราคาขายที่ 37,500 บาทนะครับ เล่มเขียวชุดโอนครบ สนใจโทรมาที่ 0851185995 ครับผม